ซอยยี่สิบสอง ซอยในตำนานพี่น้อง ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพบมาพ้อกับเก้งน้อยคือเก่านะครับผมจากคลิปที่แล้วได้ซอยจุไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเก้งน้อยก็ซื้อเนื้อมาโลหนึ่งเอาทั้งเสร็จซอยจุแล้วก็เสร็จเอามาเฮ็ดก้อย บัดนี้กินดิบไปแล้วเปลี่ยนมากินสุกเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บคือกันนะครับ ก้อย ใส่เลือดแล้วเราเอาไปคั่วให้สุกนะครับผม มาพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำเก้งน้อยเด้อ โอ้โห ทีเด็ด หืม ตูมแขก สดๆ ไปเด็ดเอาอยู่หน้าหอพี่น้อง อืม กินดิบแล้วก็กินสุกแน่นะครับผม กระเทียมกับเบิด พี่น้องเอ้ย บ่แม่นยังเหลืออยู่ ไปหาเซาะเบิ่งว่าเบิดจ้อย ว่าสิเอามากินกับนะ อืม ผักก็หลายอย่างหลายแนวครับ โอ้หลายเติบเลยนี่ครับพี่น้อง อืม อืม มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มาแซ่บๆนำเก้งน้อย อืม ยอดอ่อนๆงามๆ บ่วงสดนำกันนะพี่น้องเอ้ย อืม อืม สุดยอดความแซ่บ กำลังหิวข้าวพอดีนะผมก็ได้ อืม ผ้าขี้ริ้ว อืม เฮ็ดเองนี่แซ่บนะพี่น้องนะ อืม เนื้อนี่เก้งน้อยก็มีร้านประจำอยู่นะครับผม ผู้ใดสนใจเนาะ ทางปลวกแดงก็อยู่แถวๆ ฝั่งโรงพยาบาล ปลวกแดงครับแล้วก็มีร้านอยู่อีก มาดยังพรยี่สิบสองนะครับผม ถนนซอยยอดฮิต ซอยยี่สิบสองซอยในตำนานพี่น้อง ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่ ไปได้ครับผมซื้อร้านกับไอ้ สถานีซอยจุนะครับผมผู้ใดสนใจ อยู่แถวนั้นไงไปอุดหนุนกันได้ครับ เนื้อสดสะอาดครับ อืม ตับครับอันนี้ หืม สุดยอดความแซ่บ พี่น้องเอ้ย ไปแถวเฮือน <coughs> ไปแถวเฮือนนอกเฮือนงานก็ บ่วิดก้อยบ่วิดลาบครับพี่น้อง อืม บักหลายผัก อืม โอ้ยแซ่บ อืม ผู้ลางคนก็บ่กินเนื้อเด้พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งเก้งน้อยกินก็ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิจัดเมนูแซ่บๆให้เบิ่งเลยนะครับผม ฝากติดตามเด้อ โอ้ หลุด เอาสดจากบาทก่อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บ ว้าวอยู่พี่น้องเอ้ย หลายเติบได้บ่แม่นน้อยๆเฮากินเนื้อกินหยังนี่มันก็สิอิ่มไว กินหลายก็ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮากินพออิ่มพอดีเฮาเนาะ อ่ะเก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับผมก็ได้เมนูแซ่บๆนี่ล่ะมาสู่พี่ตอนน้องให้ได้เบิ่งให้ได้คิดอยากนำกันนะครับผมคลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่กับเมนูแซ่บๆเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสวัสดีครับ